ออกมาแล้วนายพรานคนแรกไอ้ยา ต้องเปิดที่พี่น้องครับ
ไอ้ตุน
นายนักเพลงครับนายนักเพลง
ไอ้ตุนพลัดเลย
โด
น่า
เออเฮ้เฮ้ แรงเลยดิ ขึ้นมาลงขึ้นมาขึ้นมาลง
ไอ้ปุ๊บพลัดไปที่นะ ไอ้ปุ๊บ ไอ้ตุนมั่วว่ะเพื่อน
อย่าเด้งก็บอกเลยเด้งล็อกก็ไม่รู้ อันโก้มึงไม่รู้กูอะไร เอา ไอ้ยะ อย่า เอ๊ะมึงเล่นมากดิ เราได้เดินทางรับไป เอาเราตามได้วะ เอาเราตาม ได้เฉยๆ เดี๋ยวมึงมานี่ก่อน มานี่ก่อนมึง เวลาลำก็เลยคนข้างหน้าไอ้เปรต เข้าใจไหม ไม่ใจมายืนมันลงโอตาเตยอยู่ เข้าใจไหมไอ้โรงแรง เข้าใจไหม เล่คนหน้าเต้ยคนหน้า แม่มึง โดได้พลานคนหน้า เข้าใจไหมลูกเล่คนหน้านะเอาไปเลยครับ สวัสดีเลย ตูมดูไม่รู้เลย
ก็อีเบิ้ลกับเราเลย
นี่หลบที่ตั้งเบิ้ลเลยนี่ หลบเบา เวลาออกพลานของปนีหลบนะถ้าปนีตาสีหลบ มึงอย่าแสดงกิริยาอาจารย์ในคนเขาเองลูกนะ เข้าใจไหมนุ้ย เลขคนหน้าลูกนะ ในไก่คนหน้า ลาว ดูคนหน้า ฮะ มึงกินต้มชอบพ่วงไปกันใช่ไหม กินอะไรก็ กินลมวัวเอาออกจากที่ก็แล้วเลยนะเอา ไอ้ยะอ่ะ
ไอ้ตูนมันทำไรอ่ะ
เอาไอ้ตันเอาไอ้ตันเอาจนหัวกันเลยเอา เตรียมกูรำโนรามาเลยแมวเวียนหัวมันดี เอามาอย่ายึดดิ
ลบกันแล้ว
เอาใช่ เออ ไอ้โม่นี่อนาคตน่าเป็นพวกเมียกันนี่กูว่า เอา เฮ้ยแล้วก็เฮ้ย นี่เหรอ แล้วมึงเอาออกเฉย แล้วมัดเขาเร็ว เอามัดไม่ยังตี
เดี๋ยวป้าหนูอ่ะ
โอ้โห
แต่เรากันว่า
ไอ้ยา
ไอ้โม่เปรตปลากูเป้
จับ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 
ฮะ
เรียกได้ก็รอจะ